สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าก็เป็นสีครึ้มๆพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแฮงพี่น้อง ขอโทษเด้อที่แม่ตาใส่แว่นตาแบบซี้พี่น้องบ่ได้แม่นใส่ให้เท่ให้งาม เพียงว่าแว่นแว่นตาแม่ตาที่ว่าเฮาเบิ่งหั้นแหละเนาะพี่น้องแว่นตาใส่ประจำมื้อประจำวันของแม่ตา เวลาออกมามันจะดำเป็นแบบซี้แหละพี่น้อง แล้วก็คันอยู่บ้านเฮามันก็ธรรมดาปกติหั้นนะเป็นแว่นปกติธรรมดาคันออกมาแล้วมันจะดำหมอเพิ่นก็บอกว่ามัน อิหยังก็ กันแสงตาเฮาหั้นนะพี่น้องกัน แม่ตาก็บ่จักสิอธิบายไว้ได้เนาะ พี่น้องอากาศบรรยากาศดีขนาดแล้วก็งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยแม่ตาสิให้เบิ่ง ขาวเต็มทีบเลยพี่น้องเอ้ยแม่ตาก็อดใจถ่ายบ่ได้ใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเว้าบ่ได้ค้างอยากแข็งพี่น้องมันหนาวหลายเบิ่งทางหลังแม่ตาก็ฮู้แหละว่าหนาวส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ต้นไม้ใบหญ้าเขาเจ้าขาวเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกันแม่ตาสิให้เบิ่งพี่น้อง พุ่น อุ้ยขาวพี่น้องขาว มันก็งามจุบเกือบเลยพี่น้องแต่ว่า แม่ตาก็เริ่มสั่นเริ่มแข็งแหละเอามือจกถงแล้วบัดนี้ อืมพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ต้นหญ้าเขาเจ้าก็ได้ มันมันหนาวแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตาก็ออกมาย่างเห็นบ่ มันหนาว หนาวก็งามพี่น้องเอ้ยเห็นบ่คัก แม่ตาก็มักพี่น้องเอ้ย มันก็ดนๆมันก็ได้เห็นเทื่อนึงหั้นนะพี่น้องมันก็บ่ได้หนาวตลอดดอกเห็นบ่พี่น้องบรรยากาศก็เป็นแบบซี้พี่น้องเอ้ย คักเด้เนาะพี่น้องเนาะแม่ เออ อ่อนซ้อนนะแม่ตาเห็นก็งามงามอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง คักเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บรรยากาศพี่น้องจ๋าว่าตาสิให้เบิ่งพี่น้องเด้อ อืม โอ้คักบ่พี่น้องมันหักจะครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีครึมๆพี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้อง นะ คักบ่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าแหละพี่น้องเช้าก็บ่เช้าดอกสิบเอ็ด คือสิสิบสองโมงยังใกล้สิเที่ยงแล้วได้พี่น้องเอ้ย กล้องแม่ตาเพิ่นจากอัน ครึ้มนะ อ่า อ่า คักบ่พี่น้องมันต้น หญ้า โอ้ยมันเขาเจ้านั้นว่าพี่น้องบ่ ต้นหญ้าก็ได้พี่น้องเอ้ยงามบ่มัน คักเนาะพี่น้องเนาะ ขาวคักอีหลีพี่น้อง เหลียวไปมองใดก็ขาวจุบเกือพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ สะอดเด้อพุ่นนะพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะอันขาวว่าสินะ แม่ตาแล้วว่าคักเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ย อืม อืมพี่น้อง โอน โอนพี่น้องเอ้ย ขาวพุ่นทางย่างไปเฮือนแม่ตาก็อยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย ไปแม่ตาสิพาย่างเลาะโต๊ะพี่น้อง ไปเอาเก็บเอามุม สวยๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ย่างไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ตาสิพาย่างนะพี่น้อง คักบอกพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย พี่น้อง อึ๊บล่ะ ไปย่างกันโตโอ้ยมือแม่ตาแข็งละ พี่น้องเอ๋ยมือแข็งแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มือแข็งแล้วมือแข็งแล้ว มือแข็งแล้วจ้า อ๋อ นั่นแหละพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้แม่ตามืนพี่น้องเอ้ยเกือบล้มมืน อืมเห็นบ่ ไปแม่ตาสิพาย่างต่อ ปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยมันมืน อึบอึบแล่นบัดนี้หนาวแห้งละ พูดพี่น้อง พูดทุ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  พี่น้องเอ้ย ต้นมะไข่แซงเขาเจ้าเขาเจ้ากลับมาตัดมาตอนกิ่ง แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ ต้นองุ่นเขาเจ้าไร่องุ่นเขาเจ้ากันมา อ่า พี่น้องเอ้ย โอ้ยมูกย้อยเลยได้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปทางฝนมืดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปกินข้าวน้ำน้องนี่คือสิบ่ได้ไปละ รถแม่ตากับปะไว้อยู่เฮือนแม่พุ่นนะ ปะอยู่เฮือนแม่เฮือนน้องพุ่น เมื่อคืนนี้ออกจากเฮือนแม่มื้อเช้านี่ก็แม่เนาะพอออกจากเฮือนแม่ก็สองโมงละ รถเป็นน้ำแข็ง แฟนแม่ตาก็เลยว่าบ่บ่เอาคันเดียวเมื่อแล้วแล้วว่าสั่นก็เลยปะไว้พุ่น ว่าสิไปเอามื้อนี้แหละจักสิได้ไปเอาบ่ พุ่นเนาะพี่น้อง อู้คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าสิเป็นสีครึมๆก็งามเนาะพี่น้องว่าบ่ เห็นบ่งามหลายบรรยากาศไปสิ งามคักพี่น้องเอ๋ย วันไหนมีต้นหญ้าขาวเปื้อเนาะพี่น้อง ต้นองุ่นเขาเจ้าก็ แต่ว่าเขาเจ้าตัดกิ่งตัดงาแล้วบ่ขาวปานใดพี่น้องเอ้ย ผู้ หนาวคัก กระต่ายน้อยนี่สิไปลีอยู่ใส่น้อกระต่ายน้อยตัวกวางน้อยนี่ นะพี่น้องดอกหญ้าเห็นบ่ กกไม้ใบหญ้าเขาเจ้า แม่ตาสิพาย่างไปพุ่น ย่างเมื่อทางนั้นเลยย่างอ้อมเลย พี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง อืม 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 อึบ มันทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าวาดหญ้าปลูกหญ้าเนาะ ผู้ผู้หนาวหนาว ย่างไปนำกัน หนาวร้าย สะออนเด้พุ่นนะ เหลียวลงไปพุ่น เหลียวไปไกลๆนะงามขนาดพี่น้องพุ่นนะขาวจุบเกือบพี่น้องเอ้ย อากาศนี่ตอนหิมะตกแม่ต้าเพิ่นบ่ได้มาย่างคือกัน ตกเทื่อนึงสองเทื่อแหละบ่ได้มาย่างอยากมาแฟนบ่ให้มาอย่าแม่ต้าอยากมาอยู่ มันบ่ให้สิชวนพามากับบ่พาเฮามานะ เพิ่นบ่มักย่างแม่ต้าละมักอยากออกมาเบิ่งมาเห็นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่บ่บ่ไป มาผู้เดียวก็บ่ให้มาอีก แม่ต้าก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ดื้อมาเอิ้นนำก้นอยู่แม่ต้าก็บ่สนดอก พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศไปนำกัน ปุ๊บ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 หนาวแล่นนำพี่น้องบอกว่ากองแม่ตาบ่สั่นเด้อเอาไม้กันสั่นมาแหละลืมไม้กันสั่นอยู่เฮือนแม่ จับมา ผู้ หนาวหนาว มือจนแข็งพี่น้องเอ้ยนุ่งเสื้อสามโตสี่โตพุ่นได้นี่ นุ่งเสื้อนวมก็ตั้งสองผืนเสื้อแขนสั้นผืนนึงกับเสื้อกันหนาวเนาะพี่น้อง เสื้อมังโตนะ รวมทั้งนอกปานนั้นยังมือแข็ง ซอกหาโซบมือบ่เห็นถุงมือบ่เห็น อึบอึบ เออ พู้นแม่ตาย่างมาพู้นพี่น้องพู้น ขอโทษเด้อที่แม่ตาแกล้งกล้องไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง งามเนาะต้นไม้ขาวจุบเกือบเลยพี่น้องเอ้ย คักอหลีพี่น้อง อืม อืมแม่ตาย่างมา ย่างลงไปพู้นบัดนี้พี่น้อง นั่นแหละ ผู้ เงียบสงัดดีพี่น้องเงียบสงัดดีกว่า มันถึกปีใหม่เนาะเขาเจ้าก็นอนแล้วผู้เขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง แต่ว่าตัวนี้บ่มีพี่น้องมันมันละลายเบิดละ ก็มีอยู่แต่บ่ปานใดเนาะ ตาก็สิได้เคี่ยวย่างไปเด้อบัดนี้มันหนาวแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย มือแม่ตาแข็งแล้วจ้า มือแข็งแล้ว โอ้ย อุ้ย ยินเสียงปืนเขาเจ้ายิงสัตว์ว่าบ่แม่นติ เขาเจ้าล่าสัตว์บ่ อืมน้อง คักบ่แม่ตาสิยืนให้เบิ่งมุมนี้นี่ แหละมุมที่แม่ตาชอบที่สุดมักที่สุดมันมุมนี้ล่ะเนี่ย วิวแนมลงไปวิวสวยขนาดวิวงามขนาดเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ งาม นี่ย่างมาตัวนี้ก็เป็นแบบสีพี่น้องเห็นบ่ โอ้ นั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศ ยามเช้าพุ่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ย่างกันต่อเนาะพี่น้องเห็นบ่งามบ่มุมนี้พี่น้อง งามเนาะ ตามักที่สุด มักแฮงมุมนี้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาแม่ตาก็สิขอจบภาพ บรรยากาศ ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วโชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขูสุคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ